บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ พันธุกรรมเรื่อง กระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
ค่ะสำหรับเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันในบทที่ สาม เรื่องพันธุกรรมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นไปตามกฎของเมนเดลได้ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูจะให้นักเรียนรู้จักกับบิดาแห่งพันธุศาสตร์ของเรานะคะ ที่ชื่อว่าเกเกอร์โยฮันเมนเดลนะคะ เกเกอร์โยฮันเมนเดลเป็นบาทหลวงชาวออสเตรียนะคะ ซึ่งเขาได้เป็นคนค้นพบเกี่ยวกับกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เมนเดลตอนที่เขาบวชอยู่เนี่ย เขาได้รับผิดชอบในการดูแลสวน ซึ่งในสวนเนี่ยก็มีพืชพันธุ์ต่างๆมากมาย มันก็เป็นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เมนเดลเนี่ยเริ่มที่จะสนใจสนใจแล้วก็เริ่มที่จะศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ ค่ะ ในการศึกษาของเมนเดลนะคะ เมนเดลได้เลือกใช้ถั่วลันเตาในการศึกษา เหตุผลที่ทำไมเมนเดลถึงเลือกถั่วลันเตาในการศึกษา ถั่วลันเตาเป็นพืชพันธุ์พื้นเมืองที่สามารถหาได้ง่าย แล้วก็ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวเนี่ยน้อย จะใช้เวลาประมาณแค่ สามถึงสี่ เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ แล้วก็ถั่วลันเตานี้นะคะ นักเรียนจะมีลักษณะหลายลักษณะนั่นเอง แล้วก็ถั่วลันเตามี ถั่วลันเตาเนี่ยเป็นพืชที่สามารถผสมตัวเองได้นั่นเองค่ะ จากการศึกษาของเมนเดลนะคะ โดยที่ เมนเดลเนี่ยให้ รุ่นพ่อแม่นะคะ รุ่นพ่อแม่เนี่ยเป็นลักษณะต้นสูงพันธุ์แท้กับลักษณะต้นเตี้ยแคระพันธุ์แท้นั่นเองนะคะ แล้วจากการศึกษาของเมนเดลเนี่ยพบว่าลูกในรุ่น เอฟ หนึ่ง นะคะ ลูกในรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ย ก็จะเป็นต้นสูงทั้งหมด เมื่อนำเมล็ดของรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยไปเพาะพบว่ารุ่นหลานหรือว่ารุ่น เอฟ สอง เนี่ยมีลักษณะต้นสูงและต้นเตี้ยแคระในอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง เมนเดลได้อธิบายลักษณะต้นสูงในทุกรุ่นว่า เรียกว่าลักษณะเด่น และลักษณะต้นเตี้ยแคระที่ปรากฏในบางรุ่นเรียกว่าลักษณะด้อยนั่นเองค่ะ เมนเดลได้ทดลองแบบเดียวกันกับลักษณะอื่นๆอีกหกลักษณะนะคะ ก็ได้แก่ลักษณะของเมล็ดนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดกลมกับเมล็ดขรุขระ สีของเมล็ดก็จะมีสีเหลืองกับสีเขียว ลักษณะของฝัก ฝัก ฝักอวบ ฝักแฟบ สีของฝักเขียว เหลือง ตำแหน่งของดอก เกิดที่ลำต้น เกิดที่ยอด สีของเปลือกหุ้มเมล็ด สีเทา และสีขาวนั่นเองค่ะ จากการศึกษาของเมนเดลนะคะ ทำให้เราทราบว่าการแสดงออกของลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากโครโมโซมที่ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดข้อมูลทางพันธุกรรมเนี่ย เราจะเรียกว่าโครโมโซมคู่เหมือน โครโมโซมคู่เหมือนคืออะไร โครโมโซมคู่เหมือนก็คือเป็นโครโมโซมที่มีลักษณะเหมือนกันมาเข้าคู่กันนั่นเองค่ะ ยีนที่ควบคุมการแสดงออกเดียวกันที่อยู่บนโครโมโซมคู่เหมือน เราจะเรียกว่าจีโนไทป์ จีโนไทป์นะคะ เราจะสามารถเขียนแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษสองตัว ก็คือยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่ D ใหญ่ D เล็ก โดยที่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่จะหมายถึงยีนเด่น ตัวอักษรพิมพ์เล็กจะหมายถึงยีนด้อยนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูความหมายของศัพท์อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือฟีโนไทป์นะคะ ฟีโนไทป์คืออะไร ฟีโนไทป์ก็คือเป็นลักษณะที่ปรากฏออกมาให้เห็น ซึ่งเป็นผลมาจากการแสดงออกของจีโนไทป์นั่นเอง ก็ยกตัวอย่างที่เมนเดลเขาได้ศึกษาเกี่ยวกับลักษณะของต้นสูงใช่ไหมคะ อ่า ต้นสูงก็แทนด้วยยีน T ใหญ่ T ใหญ่ แล้วก็ T ใหญ่ T เล็ก มียีนไทป์ต่างกัน แต่ฟีโนไทป์เหมือนกันก็คือเป็นต้นสูงนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าจีโนไทป์เป็นแบบนี้ล่ะคะนักเรียน T เล็ก T เล็กแบบนี้ แทน แทนอะไรคะ T เล็ก T เล็กก็คือแทนต้นเตี้ยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนเนี่ยได้ทราบเกี่ยวกับกระบวนทฤษฎีของกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยว่ามันสามารถถ่ายทอดไปไปได้อย่างไรนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ ลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไร นักเรียนพอจำได้ไหมคะที่ครูสอนไป คืออะไรคะอ่าลักษณะทางพันธุกรรมก็คือเป็นลักษณะที่สามารถอะไรคะ ที่อะไรคะเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่สามารถแสดงออกมา มีอะไรเป็นตัวควบคุมคะ อ่ามียีนเป็นตัวควบคุมนั่นเอง แล้วก็สามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกหลานได้ การที่มันจะสามารถถ่ายทอดไปได้นั้น มันจะถ่ายทอดไปทางอะไรคะ ถ่ายทอดไปทางเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ และเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่เป็นไงคะ เกิดการปฏิสนธิกันนั่นเองค่ะ ในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่ครูจะให้นักเรียนศึกษานะคะ ก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะคะ ก็คือตัวแรกก็จะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมหนึ่งลักษณะนะคะ ตัวอย่างที่ครูนำมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของต้นสูงและต้นเตี้ยแคระนะคะ โดยที่ครูเนี่ยให้ต้น ให้รุ่นพ่อแม่เนี่ย โดยที่ให้พ่อเป็นต้นสูงนะคะ มีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ แม่เป็นต้นเตี้ยแคะก็คือเป็น T เล็ก T เล็กนะคะ โดยที่ทั้งพ่อและแม่เนี่ยเป็นพันธุ์แท้ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นพันธุ์แท้ลักษณะเด่น ส่วนแม่เป็นพันธุ์แท้ลักษณะด้อย ในขั้นตอนก่อนที่พ่อและแม่เนี่ยจะเกิดการปฏิสนธิกันนะคะ ก็จะมีการแยกเซลล์สืบพันธุ์ออกมา เซลล์สืบพันธุ์ของพ่อก็คือเป็น T ใหญ่ เซลล์สืบพันธุ์ของแม่ก็คือ T เล็ก ทำให้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยปรากฏออกมาก็คือเป็นต้นสูงก็คือ T ใหญ่ T เล็กนั่นเองค่ะ เมื่อนำลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยมาผสมกัน โอกาสที่จะทำให้ยีนเนี่ยมาเข้าคู่กันเนี่ยมันจะทำให้มีสามแบบด้วยกันนะคะอ่ารุ่นอ่ารุ่นรุ่น เอฟ หนึ่ง ก็คือมีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T เล็กใช่ไหมคะนำรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยมาผสมกันเองทำให้รุ่น F อ่ารุ่น เอฟ สอง หรือว่ารุ่นหลานเนี่ยเป็นไงคะ มีลักษณะของจีโนไทป์สามแบบด้วยกันก็คือเป็น T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก แล้วก็ T เล็ก T เล็ก ในอัตราส่วนก็คือ หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง ดังนั้นในรุ่น เอฟ สอง หรือว่ารุ่นหลานนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะต้นสูงและต้นเตี้ยแคระในอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จากสไลด์เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่ลักษณะเด่นเนี่ยมันสามารถที่จะข่มลักษณะด้อยได้อย่างสมบูรณ์ แต่ว่ามันก็จะมีในกรณีที่ลักษณะเด่นไม่สามารถข่มลักษณะด้อยได้ จะเรียกว่าลักษณะข่มไม่สมบูรณ์ ทำให้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยแสดงออกมาทั้งลักษณะเด่นและลักษณะด้อยนั่นเองค่ะ โดยที่ตัวอย่างที่ครูนำมาให้ดูนะคะ โดยที่รุ่นพ่อแม่จะเป็นดอกสีขาวกับดอกสีแดงนะคะ โดยที่ พอผสมกันแล้วนะคะ รุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยปรากฏออกมาก็คือเป็นดอกสีชมพูใช่ไหมคะ แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าลักษณะขมไม่สมบูรณ์ พอเขาได้ทำการศึกษาต่อโดยที่นำรุ่น เอฟ หนึ่ง กับรุ่น เอฟ สอง เนี่ย รุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยมาผสมกันเอง ทำให้รุ่นหลานที่ออกมาก็จะปรากฏออกมาได้หลายรูปแบบ ก็คือทั้งมีทั้งลักษณะเด่น มีทั้งลักษณะด้อย แล้วก็มีลักษณะที่ ไม่สามารถข่มได้สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมสองลักษณะ เนื่องจากว่าในสิ่งมีชีวิตของเราเนี่ย มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยได้หลายลักษณะก็คือมันไม่ได้ถูกถ่ายทอดเพียงแค่ลักษณะเดียว ดังนั้นในการผสมพันธุ์แต่ละครั้งจึงมีการถ่ายทอดลักษณะอื่นๆไปพร้อมกันด้วย จากตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างที่ครูนำมาก็คือจะเป็นการผสมกันของเมล็ดถั่วลันเตานะคะ โดยที่รุ่นพ่อแม่รุ่นของพ่อก็จะเป็นเมล็ดกลมสีเหลือง แม่จะเป็นเมล็ดขรุขระสีเขียวนะคะ จีโนไทป์ก็จะแทนด้วย กลมเหลืองก็จะเป็น R ใหญ่ R ใหญ่ Y ใหญ่ Y ใหญ่ ส่วน ขรุขระสีเขียวก็จะแทนด้วย R เล็ก R เล็ก Y เล็ก Y เล็ก ทำให้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยเมื่อผสมกันแล้วเนี่ยทำให้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยที่เกิดขึ้นเป็นไงคะ เป็นไงคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีอะไรคะ มีลักษณะเมล็ดเป็นสีเหลืองทั้งหมดนั่นเอง ก็คือปรากฏลักษณะเด่นออกมาให้เห็นนะคะ เมื่อนำรุ่น เอฟ หนึ่ง มาผสมพันธุ์กัน จะทำให้รุ่น เอฟ สอง หรือว่ารุ่นหลานที่ได้เนี่ยมีลักษณะเมล็ดออกมาทั้งหมด สี่ ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็จะทำให้ได้ลักษณะเมล็ดกลมสีเหลือง เมล็ดกลมสีเขียว เมล็ดขรุขระสีเหลือง และเมล็ดขรุขระสีเขียว ในอัตราส่วนก็คือ เก้าต่อสาม ต่อสาม ต่อหนึ่ง นั่นเองค่ะ ค่ะ จากการที่นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีของเมนเดลเกี่ยวกับกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปแล้วนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็สามารถสรุปได้เป็นกฎของเมนเดลได้ สอง ข้อด้วยกันนะคะ กฎข้อแรกก็คือเป็นกฎแห่งการแยกตัว มีใจความว่ายีนแต่ละคู่ที่ควบคุมแต่ละลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั้น จะแยกตัวจากการเป็นอิสระไปสู่เซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์นั่นเองค่ะ ส่วนกฎข้อที่สองเป็นกฎแห่งการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระ มีใจความว่า ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์จะมีการรวมกลุ่มรวมกลุ่มกันของหน่วยควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ก็คือยีนเดียวของทุกยีนนะคะ ซึ่งการรวมกลุ่มนี้เกิดขึ้นอย่างอิสระค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน ในเรื่องของกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ทำให้นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าในขั้นตอนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เหตุการณ์แรกเลยก็คืออะไรคะ เหตุการณ์แรก ใน การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมันจะถูกถ่ายทอดผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมคะ โดยที่เซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่เนี่ยจะมีการแยกตัว ออกจากกันเป็นไปตามกฎข้อที่อะไรคะ ข้อที่หนึ่ง แล้วเซลล์สืบพันธุ์ของทั้งพ่อและแม่เนี่ยก็จะมีการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระเป็นไปตามกฎข้อที่สองนั่นเองค่ะ วิธีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมก็จะมีอยู่ สองแบบด้วยกันนะคะ ก็คือผ่านทางออโตโซมและเซ็กโครโมโซมนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าผ่านทางออโตโซม ออโตโซมคืออะไร อ่า ออโตโซมก็คือผ่านทางเซลล์ร่างกายนั่นเองนะคะ ซึ่ง ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เป็นยีนที่ควบคุมลักษณะการมีติ่งหู มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ ยีนที่ควบคุมลักษณะของลักยิ้ม หรือยีนที่ควบคุมการห่อลิ้นได้ ห่อลิ้นไม่ได้นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอด ผ่านทางออโตโซม ส่วนการผ่านถ่ายทอดผ่านทางเซ็กโครโมโซมหรือว่าโครโมโซมเพศนะคะ ซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องกับโครโมโซม X เช่น ยีนที่กำหนดตาบอดสี ซึ่งเป็นยีนด้อยที่อยู่บนโครโมโซม X นะคะทำให้แสดงลักษณะออกมาได้อย่างเต็มที่ในเพศชาย ยกตัวอย่างนะคะ ครูให้ตัวอย่างมาก็คือเป็นลักษณะของตาบอดสีใช่ไหมคะ โดยที่พ่อปกติแต่ แม่ปกติแต่ว่ามีเป็นพาหะของตาบอดสี เนื่องจากว่าการเข้าคู่กันของโครโมโซมของเพศชายเนี่ย X กับ Y ใช่ไหมคะ แต่เพศหญิงเนี่ยเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทำให้โอกาสการเกิดโรคตาบอดสีเนี่ยในเพศชายเนี่ยมันมีมากกว่านั่นเอง ก็จะทำให้ลูกที่เกิดมาเป็นไงคะ มี ปกติ สามคน แล้วก็มีตาบอดสีก็คือเพศชายหนึ่งคนนั่นเองค่ะ